มาเด้อจ้า ตำบักหุ่งเด้อจ้า เอาแบบลูกทุ่งบ้านเฮาเนาะ
โอ้ยไก่ย่างไก่ย่างวิเชียรก็มาเด้อมื้อนี้เด้อ
มีหอดไก่ย่างวิเชียรบัดนี้
ไก่ย่างอุดรก็มา
เอาเผ็ดไหม ทำแบบ สไตล์บ้านเรานะคะ
นั่งอยู่ข้างๆผู้ซอย
อีกไหมคะ
ผู้ใดกินเผ็ดบ่นี่
กิน
ผงนัวมาแล้วบ่
มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราเอาซูมมาใกล้ๆครกเลยพี่ อันนี้อะไรผงชูรส ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายก็แสบหลายเด้อจ้ะพี่น้อง
อันนั้นมันครึ่งกิโลแล้วเด้เนี่ย
ใส่กินลงไปแล้วจะให้ร่วงหล่นไปหมดเลยนะคะ
อะไรร่วงคะ
ผู้ซอยมาตั้งแต่ผู้ซอย ผู้ซอยยูทูบเบอร์
ใส่นมเยอะๆค่ะ
อย่าแนมนมอันนี้สาวปุ๋ยเด้อ
ใส่นมเยอะๆค่ะ
ใส่นมเยอะๆเอาตำบักหุ่งเอียงคือสิใส่นม
ใส่นมจังสิแม่ยาย
แนวมันแซ่บอะ
เดี๋ยวเอานมใส่ด้วยนะคะ บกพริกจะตั้มแหลกมันสิบ่ได้เคี่ยวนะจ๊ะเนาะ
โอ้หอม
อืม
เอาไว้เคี่ยวนำนะจ๊ะ
เป็นแนวขีดไปของนี่
บ่จ้ะ
วันนี้มางานวันเกิดนะคะ เกิด งานวันเกิดของญาติ
หลาน
ใหม่ๆไปอันนั้น
ของหลานนะจ๊ะ
คุณเด้อทางหลัง
มีย่างตับด้วยนะคะ มีย่างตับด้วย มีแผนกทายความอุ้ยตับไหมเครื่องในนะคะ
มันใหม่มันใหม่ซื่อ
นี่เลยจ้ะใส่เมดเลยเลยจ้ะ ซาปุยกับสิเน้นรสชาติที่แบบว่าเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนิดนึงเนาะจะได้อร่อยเนาะ บีบลงเลยจ้ะบอกนาว มีด มารอบนี้บ้านผีเพ่นอันมีดคมคม
ได้กินไม้ไผ่ที่หอดบ้าน
นานๆจะได้เจอกันครั้งหนึ่งนะคะ
สวยว่า มาบ้านคุณแม่แล้วแบบนี้
มารอบที่แล้วมีดแบบเหมือนมีดแม่ไม้เลยนะคะแบบ หั่นมะนาวแบบไม่ค่อยจะเข้าเลยนะคะ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
ขอทิชชู่ขอทิชชู่ให้สาวปุ๋ยนะจ้า
แอดมินเด้อบริการดีปะนี้
เดือนละ2,000เลย
<laughs> นางแบบนางแบบเอา ใครอยากเข้ากล้องก็เดินมาข้างๆครกนะคะ ขอบคุณนะคะ
เหมือน
ใส่น้ำตาลนะคะ สักสองสอนนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ ความนัวจะอยู่ที่ปลาร้าเนาะ
โชว์ปลาร้าได้ไหมค่ะ
เฮาบ่ต้องไปโชว์ดอกเฮาบ่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะ
บ่ได้สปอนเซอร์
แม่นแม่นจ้ะ เขาดูขวดเขาก็รู้แล้วนะคะว่าปลาร้านี่ของใครนะคะ
นักร้องลูกทุ่ง
เอาบ่
เฮาก็สิยั่วก็นะจ๊ะเนาะภาษาอีสานเฮาก็ว่ายั่วนะจ๊ะ ใส่บะเขือเทศเมื่อได้รอบสองสิได้ตำบ่นี่
กรุณา กรุณาโอเลนขอร้องกรุณาอาลาปีน
ซิมนะจ๊ะเนาะ ใส่ปลาไหลนิดนึงนะจ๊ะ
ไม่ควงเด้อไปอะไรข้างนอก
เออ
ข้างนอกข้างนอก
แล้วก็จะใส่เส้นนะคะ น่าจะได้ตำสองรอบแหละ
ตำไปสองโคกก็ได้ มันหลาย
มะเขือเทศยังบ่ ฉันใส่หมดฉันจัดแบบหมดเลยเด้
ยังยัง
พอแล้วจงโคกสองนำ
โคกสองมันสิบ่แซ่บคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง พี่ซูมเข้ามาใกล้ๆครกหน่อย นี่เด้อจ้ะ มีมือกล่องความได้จ้ะมื้อนี้
โคกเดียวละมั้งนั่นพี่ปุ๋ย ใช้โคกเดียวโลด จั่งเติมปลาร้า
มัน ไม่มันปรุงพอนัวแล้วเราตำอีกครกหนึ่งก็ได้
เมื่อแก้ว
เมื่อเราบ่
บ่ใส่โคกเดียวโลดเอิ้นว่าใส่โคกเดียวโลดเติมปลาร้า
ป๊าด คริสน่าอยากขอโทษนะคะ
พอดีเลยไหม
บ่มีบักเขือเทศให้เด้
บ่มีเขาก็ตำแบบบ่มีบะเขือเทศนั่นล่ะ
อ๋อ ชอบเสื้อสีแดง
ครกนี้เผ็ดเผ็ดแซ่บ
เอออีโคกอีโคกนึงบ่ต้องเผ็ดจ้ะ
เผ็ดอีหลี แม่นแต่ว่าสิบ่มีบะเขือเทศเด้อ
แม่นอยู่ อีโตนลำไส้
ทีมงานบ่กินเผ็ดก็มีเดะ
แซ่บเลยจ้ะ ขอจานหน่อยค่ะเซียว <laughs>
ค่ะ
ที
เสร็จแล้วนะคะ
ทีมงานบ่กินเผ็ดก็มีเดะ
แม่นเดี๋ยวเอาบักพริกติดครกเนาะ
จ้า
คนถือกล่องน้ำลายรด
เอาแบบรสชาติอนุบาลนะจ๊ะ
เว้ยบ่ต้องอนุบาลคักก็ได้
เอาแบบมัธยม
คนถือกล่องน้ำลายแตก
ถือนะถือนะ เอาเด้อจ้ะ
ตากล้องน้ำลายแตก
ตากล้องนี่นะน้ำลายแตกแล้วตากล้องนะ
บ่แม่นแต่ตากล้องเด้น้ำลายแตกผู้ซอยก็น้ำลายแตกแล้ว
โอ้ย
ผู้ช่วยพยาบาท
มามามา
ป๋าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
มากินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อคนไทยด้นๆสิได้เจอกันแทนนึงนะจ๊ะเนาะ อยู่ไหนเราก็ไม่เหงาถ้าเรามีกันและกันนะคะ โคกสองบ่มีมะเขือเทศได้จ้ะพี่น้อง
โคกสองต้องร้องเพลงนำเด้อยูทูบเบอร์
สิได้ผัวเฒ่าเด้
<laughs> บ่เฒ่าดอก อยู่บ้านนะบ่เฒ่าดอก
นี่เป็นตับนะคะ เครื่องในแล้วก็ตับใช่ไหมมีเครื่องในด้วยใช่ไหม
มีไตไก่แล้วก็ตับจ้ะ
นางแบบภาคเลยนางแบบอ่ะ
ภาคจั่งใดล่ะเนาะตับไก่กับไตไก่ซื่อๆ
ก็หมดเครื่องในมันอยู่นี่ล่ะ
ใช่
<laughs> แนวแสบมันก็หมดอยู่นี่ล่ะ
บ้านฝรั่งแนวย่างก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าเบิ่งเอาเด้อบ่มีเตาถ่านคือบ้านเราดอก
เนาะ
แนวย่างบ้านเขาเป็นจั่งซี้ล่ะ
แม่นจ้ะ
สิล่ะมันต้องมา
จ้า
อันนี้
ฝรั่งเขาย้านไฟไหม้บ้านเขาก็เลยบ่มีเตาถ่าน
เอาอิหยังก็ได้ว่าแต่เราได้กิน
ต้องเป็นเตาไฟฟ้าจ้า
จ้ะ
ตักแม่ยาย
จีดจาดเด้อจ้ะเด้อตำบักหุ่ง
เอาอันแคบหมูอยู่ไส
อันนี้เผ็ดมากและอันนี้ก็จะเผ็ด
ก็สิจ้องบอกข่อยเอาข่อยหาบ่เห็นถุงใส่
ปานกลางนะคะ นี่
เผ็ดมากทั้งคู่ค่ะ ย่างไปย่างมาก็บ่
เดี๋ยวพาไปกินข้าวปุ้นกันนะจ๊ะเนาะโอ้ยน้ำยาไปตาแสบอีหลีจ้ะพี่น้อง ทำเองนะคะ สูตรแม่ค้าเก่านะจ๊ะเนาะ ถ้าใครเคยกินขนมจีนซาปุ๋ยเดี๋ยวสิคิดฮอดนะจ๊ะ เข้มข้นอีหลีนะจ๊ะบุเนี่ยพุ่น ตีนไก่เปื่อยแห้งนะจ๊ะเนาะ ขนมจีนก็เป็นเส้นของเวียดนามนะจ๊ะเหนียวนุ่มนะจ๊ะเนาะ นี่เด้อจ้ะ ข้าวปุ้นนะจ๊ะเนาะเอาผักใส่นะจ๊ะพี่น้อง ใส่ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนะจ๊ะเนาะ เฮปปะ มากินผักนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกันเด้อจ้ะเด้อ
ถึงยามเฮ้
มาจ้ะ
มอย
มอยกา นี่จ้ะข้าวปุ้นเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ อันนี้เด็กเสิร์ฟนะคะ อยู่ข้างหลังคนย่างตับให้กินนะคะ <laughs> นางแบบของเรานะคะ บิดบักทัวใส่นะจ๊ะพี่น้อง
มันอีหยังนี่
ตอนนี้นางแบบสิโปใหญ่แล้ว
ยังบ่ทันได้กลับบ่ทันได้กิน
นางแบบกินอะไรมาคะ
ไปแม่ย่าค่ะห้าเลย
นางแบบกินช้างมาค่ะ
ไปแม่
<laughs>
ไปทางไหนคะคุณนาย
พอดีนางแบบหิวก็เลยไปกินช้างมาค่ะ
ไปนั่งที่เก่า
นางแบบแป้วขนมจีนมากินเลยนะ
เอามันเอียงเนาะนี่เนาะ
นี่นะจ๊ะ
เขาเห็นคนงามบ่ได้
ถ้ามันอยู่บ้านข่อยเสียมือจกเลยนี่พี่น้อง ข่อยให้เกียรติอัน <laughs> ให้เกียรติเจ้าของงานนะจ๊ะ เป็นตาแสบค่ะพี่น้อง
Ja mä arvasin. Tämä on ährös joka
พอดีเลย
mä sanoin, että ai, mihin?
ไม่เห็นไหมเนี่ย
No.
เอ๊ะโรเบิร์ตเดี๋ยว กระเดตะไคร้สี โอ้โหเขาก็อยากกินรถข้างงามเห็นบ่ประวันแต่ข่อยอยากได้เล็กน้อยก็อยากได้
อ๋อนึกว่าเป็นยาแล้วขับรถมาเองแล้วมาคนละคันบ่
นี่จ้ะ
เอาแล้วใครไปส่งย่าพี่หมวย
อ๋อ
พี่หมวย
ตำบักหุ่งสิจืดได้นี่นะมันมีคนมากินง่ายเนี่ย
อืม
กินสตอแล้วไปบอกกับผัว
เออ กูสิไป เปลี่ยนรถซะ ใครจะรู้ว่า
แซ่บอีหลี
ลูกซ้ายสาม ออนตาสาม
ไม่ยังล่ะ
เขาบอกว่าเป็นเฮียนเขาใหม่กินอีหยังใหม่ว่าซั่นว่า
ซิมตำบักหุ่งก่อนนะจ๊ะ
ปานนั้นเห็นแล้วเขาบอกกันไปเบิ่งบ้านกันนะอีหยังใหม่ว่าซั่น ตับดูคอยใหม่
กินไม้ไผ่ใหม่
โอ้
ยังใหม่ไปเบิ่งกันนะเด้
ไปเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
แซ่บเผ็ดจิต
เขาไปได้รถเขาไปแดงได้ปะเปิดประตู
แม่อยู่หันบ่
ไป ขั้นนี้จักล้านเหรอจักบาทยูโร รู้บ่ประมาณ
เขาบ่บอก
ที่
คนซื้อเขาบ่บอก
แสนยูโรบ่
บ่รู้คือกัน
บ่แสนสองแสนอยู่บ่
ถามเขาเขาก็บ่บอก เขารู้ว่าคนไทยมักเว้าราคาให้กันฟังเขาเลยบ่บอก
<laughs>
มันก็ต้องแน่นอนแต่บ้านเขาก็สิกัดละหนึ่งเกือบ8 บาท
บอกเรื่องราคารถได้จ้ะ
อยู่ไทยรุ่นเนี่ย10กว่าล้านจ้ะ
จริง
จ้ะ
แม่น
เพราะว่ามันภาษีนำเข้าพอมันเลยแพง
มื้อนี้สาวปุ๋ยได้นั่งรถเปิดประทุนได้อพี่น้อง
เอาว่าจังซั่นติ
กว่าสิมาหอดงานเหมือนหัวฟูงเลยได้อจ้ะ
ขับรถราคาหลักแสนหนาบ่เป็นฝ้าขับรถซุปเปอร์คาร์ฝ้าเต็มหน้าจ้า
ทั้งฟ้าทั้งกา แม่นอีหลีได้อจ้ะ
ไปเปิดประทุน
เปิดประตูตากแดด สรุปว่าอันไหนดีอะติ โอ้ย
สตอแซ่บแซ่บ
กินก่อนอิ่มก่อนเด้อ
แสดงว่ากันหิวแห้งเลย
บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้
พี่จะเปิดส้มตำไป
ส้มตำอร่อยมากรีบมากินมันเดี๋ยวมันจืดนะ
อุตส่าห์รอ
ให้ละแคบหมูมาไป
แซ่บนะจ๊ะ แซ่บแล้วก็ได้ไม่เห็นหน้าหมูแห้งกินแซ่บไปจ้ะพี่น้อง
เอ็มก็ไม่ใช่เลยอันเริ่มอยู่ยังอย่างฟิล์มเสือ
มึงห้องทองมันบ่ ให้เบิ่งคนห้องทองเลยจ้ะพี่น้อง ห้องทองหมดสองจานเลยจ้ะ
มาจ้ะพี่น้องมา
หมดสองจานเลยจ้ะคนห้องทอง เบิ่ง
แซ่บเหมือนกัน
อ่ะสดสดสดให้เบิ่งนะ
กูอยากอายเขาเจ้า
ว่าต้องอายดอก
แต่งตัวมาสวย
พูดน่ะเสียงดูด สาวกาฬสินธุ์เด้อจ้ะนี่ คนกาฬสินธุ์ประกาศสิผู้ไข่แน่นะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้สาวปุ๋ยก็สิขอฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวศรีสะเกษพัดถิ่น in ฟินแลนด์ในเด้อจ้ะเด้อ
ฝากเด้อบ่
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปุ๋ยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะจ๊ะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ